ก็ได้ทำการไปกินก๋วยเตี๋ยวมาเรียบร้อยแล้วหลังที่ฉันปราบสกีบิโดมาได้เนี่ย <coughs> เหนื่อยแทบตายเลยนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะ โอ้ย กูต้องรีบไปนอนแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะมีงานใหม่เข้ามา ตอนนี้มีประชาชนได้รับแจ้งว่าตอนนี้มีใครบางคนกำลังออกอาละวาดอยู่ก็คือเกย์เหรอ เกย์มันคือใครกันแน่วะ What อีหยังวะ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะเราอยู่ในการช่อง MIB AND FBF นะวันนี้เราอยู่กับนายไมเคิลอีกเช่นเคยนะก็วันนี้นายไมเคิลแกก็ต้องได้รับบทบาทมากขึ้นนะหลังที่แกเนี่ยหายไปนานแล้วครับแล้วสมาชิกทุกคนเนี่ยก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ไมเคิลสุดหล่ออีกเช่นเคยนะก็วันนี้เราได้รับสายปริศนานะครับจากประชาชนคนหนึ่งอ่ะได้มารับแจ้งว่าตอนนี้มีเกย์หนึ่งอ่ะที่ออกอาละวาดซึ่งเกย์นั้นเขาไม่ได้บอกอะไรซึ่งมันก็คือเฉลยไหมครับทุกชมมันก็คือพี่โตนั่นเองจริงเหรอครับใช่ใช่ครับพี่โตเนี่ยผมบอกตรงว่ามันเป็นมีในตำนานหลายใจมหาชนเลยว่าได้ที่มีคนเอามาล้อเลียนพี่แกเยอะมากพี่แกชื่อว่า RicardoMilos นะแต่ตอนนี้มีคนเรียกว่าพี่โตเพราะว่าเหมือน หน้าเหมือนซีโรฟูวงดนตรีอะไรสักอย่างแหละ นั่นแหละพี่โตแกจะเป็นเกย์ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละที่มีคน มาทำเป็นมีมเยอะแยะเลยครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาล่าพี่โตกันอีกเช่นเคยนะซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างต่อไปนะเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ แล้วตอนนี้เราได้รับสาย แจ้งมาบอกว่าตอนนี้มันมี พี่โต ในตำนานเนี่ยมันอยู่ในสะพานโกลเด้นเกตอุ้ยสะพานที่เราเคยข้ามไปในสนามบินใช่ไหมใช่แล้วโอเคเราถึงเวลานอนพักผ่อนแล้วก่อนที่เราจะไปออกหน้าที่เนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมก่อนนะก่อนที่จะไปออกหน้าที่เนี่ย โอเคหลับเลย เดี๋ยวตื่นมาอีกวันหนึ่งนะครับพวก โอเคตื่นมาเรียบร้อยแล้ว โอเคเราไปทำหน้าที่ต่อกันดีกว่านะครับเรามีรถไหมเนี่ย อย่าบอกว่ารถไม่มีโอ้รถกูพังไปแล้วนี่ เวรกรรมแล้วไง มีรถให้กูเศษไหม เรามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับเราไม่ต้องขึ้นรถหรอกเพราะว่าถ้าขึ้นรถไปก็เสียเวลาเพราะว่า คือว่าเราขึ้นรถมาจนเบื่อแล้วไงเราก็ต้องแบบ เราจะต้องแบบเดินบ้างครับเพื่อออกกำลังกายนี่ครับผมใช่แล้วเราต้องเดินแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับ จะได้ มีซิกแพคทุยไม่ใช่ดิมีกำลังกายแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงก็ขอดูแลสุขภาพด้วยนะครับโอ้โหเล่นเกมแล้วก็สอนคนอื่นไปด้วยเหรอครับเนี่ยก็ใช่แล้วไง มาเลยครับ มีคนบอกว่ามีพี่โตเนี่ยอยู่ในสะพานโกลเด้นเกตใช่ไหมสะพานข้ามสนามบินตรงนั้นนั่นเอง จะรู้ดีว่ามันคือใครกันแน่ โอ้โหอย่าบอกว่าพี่โตเนี่ยแล้วก็ได้ข่าวว่าพี่โตเนี่ยแกเนี่ยได้ไปตุ๋ยคนหลายคนแล้วขนาดของเล่น Poppy Playtime มึงก็ยังไม่เว้นไอพี่โตเว้ย กูนี่นับถือมึงจริงๆเลยว่ะขนาด ตัวละครในต่างๆเช่น Poppy Playtime Mommy Long Legs แล้วก็ Huggy Wuggy แม่งตุ๋ยไปเยอะแล้วแม่งก็ไปตุ๋ยทุกคนเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วท่านผู้ชม ไอตัวนี้ใช่ไหม เฮ้ยพี่โตสวัสดีครับพี่โตเฮ้ยผมเจอพี่โตว่ะท่านผู้ชม พี่โตนี่ว่ะเนี่ยไอมีสายมารับแจ้งได้ว่าตอนนี้มีเจอพี่โตนะโอ้โหพี่โตแก โอ้โหนี่คือพี่อุ้ย RicardoMilos นี่ว่ะไอตัวนี้ใช่ไหมที่มีคนส่งคำล่ำลือว่ามันคือพี่โต เป็นเกย์หื่นในตำนาน อันแน่ ไอ้ยากูเจอมึงแล้วพี่โต กูเจอมึงแล้วพี่โต มันถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเศษกล้องส่องทางไกลแป๊บหนึ่ง พอดีกล้องส่องทางไกลกูทำเป็นดาบไปไง มาเลยพี่โตสวัสดีครับพี่โต โอ้โห RicardoMilos นี่ครับเอาพี่โตแกไปไหนละนี่ไงอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่โตไปไหนละ ผมกะจะส่องหน้าแกชัดๆหน่อย ไหนวะพี่โตฮัลโหลพี่โต พี่โตไปไหนวะ ผมไม่เห็นพี่แกนะ พี่โตไปไหน กูต้องล่ามันด่วนนะผู้ชมเราอย่าไปเข้าใกล้มันมากนะมันจะตุ๋ยเราเลยนะเนี่ย สวัสดีครับพี่โต ฮัลโหลพี่โตอยู่ป่ะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยท่านผู้ชมเจอพี่โตแล้วอันแน่ พี่โตแม่งบุกสนามบินโอ้โหแล้วมีกล้ามซิกแพคแล้วก็มี ที่มัดสีแดงๆข้างบนหัวด้วยโอ้โหพี่แกดีใส่เกงในตัวเดียวกูอย่างฮาจริงอะไรเขาเนี่ย สวัสดีครับพี่โตสวัสดีครับเฮ้ยมาให้ฉันตุ๋ยซะดีๆโอ้ยเฮียพี่โต มึงอย่าเข้ามาหากูไอ้เฮียพี่โต มึงอย่าเข้ามาหากูถึงเวลาแล้วที่มึงต้องโดนตุ๋ยเป็นคนต่อไปฉันตุ๋ยทุกคนขนาดสัตว์ประหลาดก็ไม่เว้นฉันก็ตุ๋ยหมดทุกคนแล้วจ้าแกต่อไป MIB ต้องมาโดนฉันตุ๋ยซะดีๆเองจะหนีฉันทำไมอะมาให้ตุ๋ยบ้ากูไม่ให้มึงตุ๋ยกูหรอกไอ้ชิบหายมึงเจอ ธนูยิงระเบิดกูหน่อย เจอเคียวกูหน่อยพี่โต พี่โตเหรอครับตุ๋ยทีเดียวตายโอ้โหและไอ้ที่มึงถืออยู่มันคืออะไรมันคือแท่งดิวโดไม้จ้าแท่งดิวโดไม้เอามาทำหาอะไรครับพี่โตกูถามจริงไอ้เหี้ยพี่โตทำไมไอ้นี่มันฆ่าไม่ตายวะเนี่ยโอ้โหกระจอกครับพี่โตเพราะว่ากูเป็นอมตะไงพี่โตโอ้โหแกคิดว่าพลังอมตะของแกจะทำอะไรฉันได้เหรอฉันก็สามารถเย็ดตูดเองได้นะเว้ยก็มาดิครับพี่โตถ้ากูแพ้มึงก็ให้กูก็โดนมึงเย็ดตูดใช่ไหมก็ใช่ไงแต่ถ้ามึงไม่แพ้กับกู นะถ้ามึงไม่แพ้กับกูแล้วก็มึงก็ตายกูก็ตายเลยมามึงมาละคำท้ายนะพี่โตมาเลยโหพี่โตเองห้ามใช้ดาบนี้เด็ดขาดนะดาบโกงนะถ้าใช้ดาบโกงแกก็มีเข้าข่ายโกงแล้วล่ะมาเลยกูไม่ใช้ดาบโกงก็ได้วะพี่โตเหรอพี่โตเหรอครับพี่โตเกหื่นเหรอเกหื่นเหรอมันเจอ ABB หน่อยมาดิมากูบวกด้วยอาวุธประชิดอะ มาดิมาดิพี่โตพี่โต โหไอ้หนุ่มเอ้ยแกก็เก่งได้แค่เนี้ยมาให้ตุ๋ยซะดีๆเถอะยอมให้ฉันตุ๋ยซะดีๆเถอะมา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 ให้ตุ๋ยมามา แกเองจะมีสิทธิ์อะไรมาสู้กับพี่โตคนนี้ได้หรือพี่โตคนนี้เป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดนะเว้ยรับรองว่าฉันตุ๋ยไปหลายคนแล้วแกก็ต้องโดนตุ๋ยคนต่อไปเองจะกลัวฉันทำไมอ่ะแค่โดนตุ๋ยนิดเดียวมันไม่เจ็บนะหรอกมันไม่เจ็บหรอกนะทุยเจ็บจะตายพี่โตมึงถ้ามึงโดนเย็ดตูดกูว่ากูเจ็บก่อนตั้งแต่แรกแล้วพี่โตครับ พี่โตเหรอมึงเจอระเบิดนี่หน่อยไหมนี่เป็นไงเอาระเบิดกูไปแดกนี่นี่นี่พี่โตเอาระเบิด แดงกูไปแดกมาเลยมึง จากนี้มึงก็เจอธนูยิงระเบิดกูหน่อยเอาอะไรอะไรของมึงพี่โตมานี่ มาดิมาดิพี่โต มึงเจอหน้าไม้ยิงระเบิดกูหน่อยปุ๊บ ตาย แล้วก็ปุ๊บนี่พี่โตเหรอพี่โตเหรอครับพี่โตเหรอครับพี่โตเหรอครับก็มาดิครับโอ้โหพี่โต ซีลูฟูในตำนานโอ้โหไอ้เกย์คือมึงนี่มึงไม่เอาผู้ชายผู้หญิงเลยเนาะกูไม่เอาผู้หญิงหรอกกูจะเอาผู้ชายด้วยกันนี่แหละโอ้โหไอ้เกย์คือพี่โตมึงอย่าเข้ามาหากูไอ้ชิบหายพี่โต กูไม่อยากโดนมึงตุ๋ยหรอกมึงก็ไปหาผู้หญิงบ้างเถอะกูไม่หาผู้หญิงหรอกเพราะกูเล่นหนังเกย์มาเยอะแล้วต่อไปมึงก็ต้องเป็นหนังเกย์ต่อไปทุยกูไม่ยอมให้มึงเป็นเกย์หรอกไอ้โง่ เพราะกูเป็นชายรักหญิงยังไงล่ะ กูบอกเลยกูไม่ได้เป็นชายรักชายเหมือนมึง เอาฉันก็รู้ว่าแกก็เป็นชายรักชายนี่หว่าแล้วทำไมอ่ะพี่โตกูปิดความลับมึงรู้ได้ไงครับเนี่ยกูรู้มาตั้งนานแล้วสมัยตอนที่มึงยังเป็นเกย์อยู่ไงใช่ไหมใช่แล้วไงแล้วทำไมอ่ะมันเป็นเรื่องอดีตผมแล้วจะเอามาพูดทำไมครับพี่โตถามจริงมึงก็เกย์เหมือนกันเลยนะ เกย์ก็ต้องเจอกับเกย์สิดูดิว่าเกย์ใครจะแข็งแกร่งกว่ากันมาเรามาบวกท้าหนึ่งหนึ่งกับเราไหมกูก็ท้ากับมึงอยู่นี่ไงมาดิครับพี่โตพี่โตเหรอพี่โตมันต้องเจอกับหนึ่งหนึ่งผมหน่อยมาดิครับพี่โตพี่โตเหรอครับ มาดิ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 พี่โตพี่โตพี่โตทีนี้แล้วโฟไอ้หำตึงเดี๋ยวกูตีตรงหำแม่งเลยดิหมันไส้นี่มึงจะได้ไม่ต้องมีอวัยวะเพศสืบพันธุ์โอ้โห แกคิดว่าแกจะตีฉันตรงหำเหรอไม่มีทางหรอกเพราะว่าหำฉันน่ะแข็งแกร่งอยู่แล้วไอ้น้องโอ้โหหำมึงแข็งแกร่งมากเลยเหรอครับเนี่ยโอ้ใช่แล้วไงรับรองว่าเตะตีฉันไม่เข้าหรอกโอ้โห มาเลย กูต้องทำตามสัญญาที่มึงพูดไว้นะก็คือห้ามใช้ดาบโกงก็คือดาบของมิสเตอร์บีที่ให้นี่แหละมาเลยไอพี่โตมึงรู้ได้ไงว่ากูมีดาบโกงก็กูเห็นมึงถือมันอยู่นี่ไงอ๋อเหรอพี่โตเหรอครับพี่โตเหรอครับไอเกหืน ไอเกหืนอย่าเข้ามาหากูไอพี่โตโอ้โหพี่โตแม่งถือแท่งดิวโดไม้มาให้กูด้วยไอ้เหี้ยมึงอย่ามาเย็ดตูดกูพี่โต อย่าเข้ามาหากูมาดิพี่โต มาพี่โตมึงเจอดาบ นี่หน่อยไหมมึงเจอหอบแล้วก็เจอไฟแช็กกูหน่อย มาเลยพี่โต แล้วก็เจอปืน M4 กูหน่อยไหมพี่โต มาเลยมึงพี่โต มึงเจอไฟแช็กกูหน่อยนี่ไอพี่โตโดนไฟเผาไปดิ <laughs> ไฟแค่นี้ก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเออมาดิแล้วทำไมอะกูจะทำจนกว่ามึงจะตายมาดิพี่โตกูจะเผามึงจนกว่ามึงจะตายมาเลยกูจะเผามึงจนกว่าจะตาย มึงก็เจอหอกในตำนานหน่อยไหมเจอหอกในเกม Minecraft หน่อยพี่โต พี่โตเหรอครับพี่โตเหรอครับมาดิครับพี่โตไอ้เกหืน โหแกนี่แกก็ไม่เก่งไม่ใช่เบาเนี่ยมาให้ฉันตุ๋ยเธอขอร้องล่ะกูไม่ยอมให้มึงตุ๋ยกูง่ายๆหรอก มึงรู้ซะบ้างว่ากูเป็น MIB ไงล่ะน้องเพราะว่ากูเป็น MIB ครับพี่โต พี่โตอย่ามาเสือกกับผมอย่ามาเย็ดตูดผมก็พอแล้วโหมาให้ฉันเย็ดตูดหน่อยพอดีฉันไม่มีใครมาเย็ดตูดให้ไม่มีใครเย็ดตูดสักคนแล้วแต่แกก็มาให้ฉันเย็ดตูดได้ไหมถ้าเองมาเย็ดตูดถ้าเองให้ฉันเย็ดตูดเนี่ยฉันจะให้เงินประมาณ 5,000 ล้านเลยเอาไหมโอ้โหกูไม่เอาหรอกกูถ้ากูจะยอมให้มึงโดนเย็ดตูดจริงนะกูไม่เอาดีกว่าไอ้ชิบหายถ้ากูยอมโดนมึงเย็ดตูดกูได้เงินมา5 ล้านเนี่ยกูไม่เอาดีกว่าไอ้ชิบหายกูจะล่ามึงจนกว่ากูจะได้เงินก็ดีกว่าตั้งเยอะไอ้ชิบหายกูไม่เอาหรอก กูไม่เอาหรอกกับมึงหรอกมึงไปเย็ดกันเอาเองเถอะไอ้ชิบหายมาเลยมึงเจอไฟแช็กกูหน่อยเป็นไงพี่โต โดนไฟข้อไปดิมึงเอาไฟแช็กไปแดก มึงเจอดาบ Nether Sword หน่อย เป็นไงพี่โตพี่โตเหรอพี่โตเหรอมาดิมาดิพี่โต มาดิมาดิมาดิมึงเจอดาบ Nether Sword หน่อยมาดิพี่โตพี่โตเหรอพี่โตเหรอพี่โตเหรอครับคิดว่ากลัวเหรอฮะ มาเลยมึงเจอนี่หน่อยเคียวในตำนานปุ๊บฟุบมาเลยถึงเวลาเล่นปืน M4 แล้วพี่โตเอาปืน M4 กูไปแดก นี่ไงสามันแลมโบ้ดิมึงพี่โต <laughs> แค่ปืนคันนั้นแกก็ยิงฉันไม่ตายหรอกไอ้โง่ยิงไปก็เปล่าประโยชน์นะโอ้โหพี่โตแม่งกูจะยิงมึงจนกว่ามึงจะหมดแม็กอะเคยดู มาเลยมึง นี่ไงเจอทิ้งธนูยิงระเบิดกูหน่อย ธนูยิงระเบิดกูหน่อยธนูยิงระเบิดกูหน่อยมาดิพี่โตพี่โตเหรอพี่โตเหรอครับ มาเถอะพี่โตเหรอพี่โตเหรอครับก็มาดิครับก็มาดิครับกูจะตีจนกว่ามึงจะตายพี่โตมึงตายสักทีเถอะกูขอร้องกูไม่ตายง่ายหรอกถ้ามึงยอมแพ้เมื่อไหร่ก็มาให้ฉันเย็ดตูดซะดีๆเถอะกูไม่ยอมให้มึงเย็ดตูดกูหรอกมาเลยพี่โต พี่โตเหรอพี่โตเหรอครับ มาเถอะพี่โตพี่โตโอ้โหกูมึงแทบจะฆ่ามันไม่ไหวแล้วเนี่ยมาดิพี่โตพี่โตพี่โตมาดิมาดิกูจะสู้จนกว่าจะเช้ามืดเลยพี่โตมาเลยมาเลยพี่โตพี่โตพี่โตมาดิพี่โตโอ้โห <laughs> แกก็ฆ่าฉันไม่ได้หรอกไอ้กระจอกเอ้ยแกมาให้ฉันตุ๋ยซะดีๆเถอะขอร้องล่ะมาให้ตุ๋ยมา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 ทุยกูไม่ยอมให้มึงตุ๋ยหรอกมาเถอะ ตีรัวๆไปดิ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 ตีรัวไปดิพี่โตมาเถอะมาดิ มาดิครับ มาดิพี่โตพี่โตเหรอพี่โตเหรอริคาโดโอ้โหพี่โตไอ้เกย์หื่นอย่าเข้ามาหากูพี่โตอย่าเข้ามาหากู ตายซะพี่โตอย่าเข้ามาหาผม <laughs> มาให้ตุ๋ยมาเถอะมา เองยอมแพ้เมื่อไหร่ก็บอกมาให้ฉันมาถ้าเองยอมแพ้เมื่อไหร่ก็บอกฉันได้นะเดี๋ยวฉันจะเย็ดตูดให้ฉันจะให้เงิน 5,000 ล้านกูไม่เอาหรอกไอ้โง่กูไม่เอาหรอกพี่โตถ้ากูยอมเย็ดมึงตูดเพื่อเงิน5 ล้านกูไม่เอาดีกว่ากูก็บอกไปแล้วมึงจะให้กูยอมง่ายๆหรอฝันไม่เถอะไอ้โง่กูไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก มาดิพี่โตพี่โตเหรอพี่โตเหรอครับ โอ้มึงจะตายเมื่อไหร่วะเนี่ยพี่โต ธนูลูกดอกกูใกล้จะหมดแล้วมากูจะยิงจนกว่ามึงจะตายอะพี่โตเฮียเอา มาดิพี่โตเหรอครับพี่โตเหรอ พี่โตเหรอมึงจะตายหรือยังเนี่ย กูฆ่าจนกว่ามึงจะตายแล้วเนี่ยพี่โตพี่ไม่ไหวนะพี่โต อย่าให้ฉันเอาจริงนะถ้ามึงเอาจริงมึงจะตายมึงจะหนาว ฉันลืมบอกเลยว่าฉันน่ะมีพลังอมตะแล้วไอ้น้องจริงเหรอใช่เลยไงแกก็ฆ่าฉันคนนี้ไม่ได้หรอกเอ้ามึงบอกว่า มึงไม่เป็นอมตะนี่แล้วมึงเป็นอมตะตอนไหนเนี่ยเพราะว่าฉันได้พลังจากเกย์เย็ดตู่คนอื่นมาฉันก็มีพลังเกย์ที่สามารถมีพลังที่สามารถแบบเป็นอมตะแบบเกย์อมตะไงล่ะไอ้น้องโอ้โหเกย์อมตะเหมือนกูเป็น ABB แล้วเนาะก็ใช่ไง MIB ก็ต้องเออมตะก็ต้องมาเจอกับเกย์อมตะหน่อยโอ้โหมาดิมาดิใครจะเป็นเกย์ที่แข็งแกร่งที่สุดมาเลยมาเลยท้าแบบลูกผู้ชายลูกผู้ชายต้องตัวจริง ท่าตีรัวๆติดท่า combo ตีรัวๆหน่อยดิ เป็นไงพี่โตไม่ได้แง้มกูหรอกไม่ได้แง้มกูหรอกไม่ได้แง้มหรอกจังหวะนี้กูจะตีกว่าจนมึงกว่ามึงจะตายมาเลยมึงเจอธนูยิงระเบิดกูแล้วก็เจอหน้าไม้ยิงระเบิดกูหน่อย เป็นไงแล้วก็เจอปืน M4 กูหน่อย มาเลยมึงพี่โตกูจะตียิงจนกว่ามึงจะตายมาเลยมาเลยมาเลยมึงเจอสารแลมโบ้ไปดิมึงพี่โต โหคิดว่าจะแน่เล่นปืนขี้โกงนี่หว่าอะไรกูก็สามารถเล่นปืนเพื่อความหลากหลายไงพี่โตมึงเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ยกูไม่ได้เล่นดาบโกงหน่อยก็ได้มาเลยท้าครั้งสุดท้ายของแกมันเริ่มขึ้นแล้วมาเลยพี่โตกูไม่ยอมแพ้มึงโดนตุ๋ยง่ายหรอกมาเลยกูสู้จนกว่า จะมืดเช้าเลยชิบหายมาดิพี่โตพี่โตเหรอพี่โตเหรอมึงเจอดาบ Nether Sword ตีรัวๆไปดิกูจะตีจนกว่ามึงจะตาย มึงจะตายสักทีไหมนะพี่โตกูไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะพี่โตไม่ไหวแล้วนะโอ้โหดาบพังแล้วมึงเจอหมัดกูหน่อยหมัดในตำนาน เจอหมัดกูหน่อยมือเป็นไงพี่โตแล้วก็เจอเคียวกูหน่อยฟุบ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 พี่โตพี่โตอย่าเข้ามาหากูกูไม่ยอมแพ้หรอกกูจะสู้จนตายเป็นไงพี่โต ตายสักทีเถอะพี่โตตายเถอะพรีดพรีดไม่ตายง่ายหรอกถ้าเองยอมแพ้ก็บอกฉันได้ฉันจะอยากให้เองตายสักทีเนี่ย มาเถอะพี่โตกูไม่อยากให้มึงโดนตุ๋ยหรอกกูจะสู้จนกว่ามึงจะตายพี่โตกูสู้ในการสนามบินเลย ตายยังพี่โตกูยังไม่ตายหรอกไอ้โง่มาเลยพี่โตกูไม่ยอมแพ้หรอกฉันก็ไม่อยากยอมแพ้แกเหมือนกันแหละตายยังพี่โตถ้ามึงตายมึงบอกกูด้วยมาเลยมาเถอะมึงยอมแพ้ยังพี่โตกูไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกกูอยากเย็ดตูดมึงมากเลยช่วงเนี้ยมาเดี๋ยวกูไม่ยอมให้มึงเย็ดตูดกูหรอกไอ้ชิบหายมาเลย ตายซะพี่โตตีค่า combo กูรัวๆสิ เป็นไงตี combo รัวๆตายยังพี่โต ตายยังเนี่ยโอ้โหอึดเกิน มึงจะอึดไปไหนครับเนี่ยพี่โตกูบอกแล้วไงข้าอึดอยู่แล้วไอ้น้องตีฉันเป็นอมตะไม่ได้หรอกไอ้โง่ <laughs> ฉันมีพลังเกย์อมตะไงน้องฉันก็บอกไปแล้วนี่นา มาเดี๋ยวกูจะตีจนกว่ามึงจะตายดูดิว่ามึงจะตายจริงหรือเปล่ามาเลย กูไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้วนะพี่โตพี่โตเหรอ ในสุดแกก็ฆ่าฉันคนนี้ไม่ได้หรอกเองยอมแพ้มาเถิดนะ มาให้ฉันตุยซะดีๆเถอะขอร้องละมาให้ตุยมายอมแพ้เถอะกูไม่ยอมแพ้หรอกมึงไปตายหนอนแดกไปซะ มึงเจอดาบ damage 99 กูหน่อย ดาบ damage 99 ของแกก็ทำอะไรฉันคนนี้ไม่ได้หรอกไอ้กระจอกโอ้โห ฆ่าไม่ตายใช่ไหม ตายซะพี่โตเอายังไม่ตายอีกยังไม่ตายอีกพี่โตมึงจะตายตอนไหนครับเนี่ย ดาบ damage 99 แกก็ทำอะไรฉันคนนี้ไม่ได้หรอกไอ้โง่ เองจะใช้ดาบโกงฆ่าฉันฆ่าฉันก็ฆ่าฉันไม่ได้หรอก มาเดี๋ยวมึงเจอเคียวหน่อยเคียวเอบีมาเลย กูใช้ดาบโกแค่ดาบเดียววะจนกว่ามึงจะยอมแพ้กูต้องกำจัดคนเลวคนชั่วคนอย่างมึงไอ้คนเกย์หืนอย่าอยู่ในโลกสังคมเลยอยู่ในโลกสังคมเนี่ยรับรองว่าคนในทั่วประเทศเนี่ยจะโดนมึงเย็ดตู่ไปหลายคนแล้วกูบอกเลยขนาดตุ๊กตามัมมี่ลงเล็กมึงก็ยังไม่เว้นไอ้ชิบหายขนาดตัวละครตุ๊กตาจาก Poppy Playtime มึงยังไม่เว้นไอ้ห่าเย็ดทุกคนเลยเย็ดขนาดเย็ดผู้ชายก็ยังไม่เว้นไอ้ขนาดเด็กก็ยังไม่เว้นผู้ใหญ่ก็ยังไม่เว้นอีกโอ้โหพี่โตแกนี่ถือตลอดแล้วเนี่ยมาเลยมาเลยพี่โตกูไม่กลัวหรอกมาดิตีรัวๆตีรัวๆตีรัวๆ combo ตีรัวๆมาดิกูติดท่าตีรัวๆเลยตีรัวๆเนี่ยมึงได้เปรียบแล้วล่ะกูได้เปรียบแล้วล่ะกูได้เปรียบแล้วล่ะกูได้เปรียบแล้วล่ะมาดิมาดิพี่โตพี่โตตายยังตายยังตายยังอึดเกินอึดเกินทำไมมันอึดขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> ฆ่าฉันคนนี้ไม่ได้หรอกไอ้โง่มาให้ฉันยอมตุ้ยเถอะขอร้องล่ะทุยกูไม่ยอมมึงหรอกครั้งสุดท้ายของมึงมันเริ่มขึ้นแล้วไงล่ะมาเถอะพี่โตพี่โต มึงยังไม่ตายหรอพี่โตมาเลยมึงเจอหอก damage 99 กูหน่อยมาเลยหอกในตำนานในเกม Minecraft มึงรู้จักเปล่ากูไม่รู้จักหรอกมาเถอะพี่โต มาเลยมึง เป็นไง มาดิพี่โต มาเลยพี่โตกูไม่ยอมแพ้มึงง่ายๆหรอกกูสู้จนกว่ามึงจะตายไงล่ะพี่โตสู้จนถึงค่ำมืดเลยครับเนี่ยใช่หรือไงจนกว่าแกจะยอมแพ้ยังไงล่ะไอ้น้องมาเถอะกูไม่ยอมแพ้หรอกไอ้โง่ใครจะยอมแพ้ไอ้โง่ล่ะมาเถอะมาเถอะพี่โต มาเถอะพี่โตกูไม่กลัวหรอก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 กูจะสู้จนกว่ามึงจะตายมาเถอะไอ้ชิบหายพี่โต ตายเถอะตายเถอะพี่โตกูไม่ไหวแล้ว <laughs> แกคิดว่าแกไม่ไหวอย่าบอกว่าแกจะยอมแพ้ทุยกูไม่ยอมแพ้หรอกกูสู้จนกว่ากูสู้มึงอ่ะเหนื่อยมากพอแล้วมึงก็ตายสักทีเถอะกูไม่ตายง่ายๆหรอกกูจะสู้จะติดตามชีวิตแกตลอดกาลฉันอยากจะตุ้ยแกตลอดเวลาทุย มึงคิดว่ามึงเป็นกูมึงคิดว่ากูเป็นของเล่นตุ๊กตาเลยใช่ไหมใช่เลยมึงก็เปรียบเสนอเป็นตุ๊กตาให้ฉันเย็ดไปทุกวันไงโอ้โหขนาดนั้นเหรอครับเหมือนมึงให้เหมือนเป็นตุ๊กตาที่ฉันชอบเย็ดทุกวันอะมาเถอะมึงไปเย็ดตุ๊กตาของมึงเองไปพี่โตกูไม่อยากให้มึงให้ไม่อยากให้กูเป็นตุ๊กตาของมึงหรอกไอชิบหายกูใครจะไปยอมให้เป็นตุ๊กตาให้โง่ล่ะพี่โตมาเถอะอื้อเป็นไงพี่โตพี่โตเหรอพี่โตเหรอมาดิพี่โต มาดิพี่โตกูไม่กลัวหรอกตายยังพี่โตไม่ตายมึงอึดไปไหนครับเนี่ยพี่โตอึดเกินอึดไปไหนเนี่ยพี่โตไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวนะพี่โตไม่ไหวแล้วนะ ตายสักทีเถอะกูขอร้องพี่โต <laughs> ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกแกต้องยอมแพ้ซะดีๆถ้าเองยอมแพ้ฉันจะยอมฆ่าฉันจะไม่ฆ่าแกฉันจะอยากจะตุ้ยแกเพื่อให้เงิน5 ล้านเอาไหมกูไม่เอาหรอกกูไม่เอาหรอกกูจะฆ่ามึงให้ได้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 พี่โตตายเถอะพี่กูขอร้องตายตายดิพี่โต พี่โต พี่โตมึงตายสักทีนะกูไม่อยากให้มึงยอมตัวแล้ว แกคิดว่าแกจะกลัวฉันตุยแล้วก็มาเถอะฉันอยากจะตุยแกตะมาเลยมาเลยพี่โตมาเลยมึง ตายสักทีพี่โตสมน้ำหน้ามึงเป็นไง mission complete ไปดิ เฮ้อในสุดศึกสุดท้ายระหว่างพี่ไมเคิลกับพี่โตก็ได้จบลงแค่นี้ในสุดเราก็เป็นฝ่ายชนะครับ ถึงแม้ว่าฉันจะใช้ดาบโกงประมาณ 99 damage ในการฆ่ามัน อย่างน้อยฉันก็ได้เปรียบมากขึ้น ในสุดเราก็เป็นฝ่ายชนะครับ โอ้โห เราเป็นฝ่ายชนะครับ เพราะว่า เราอ่ะเป็นฝ่ายชนะครับ โอ้โห พี่โตมันก็ได้ยอมแพ้ MIB ไปเรียบร้อยแล้ว ในสุดก่อนจะสู้มันก่อนจะตาย แม่งตายถึงเช้าเลยไอชิบหาย โอ้โห ในสุดพี่โตมันก็ได้ตายสักทีนะ <laughs> พี่โตมึง ทีหลังนะไปเรียนมาใหม่ไปถึงแม้ว่ามึงจะอึดก็จริง แต่กูก็ไม่เห็นจะมึงเป็นอมตะเกย์เลย แต่ว่าพลังอมตะเกย์ของมึงอ่ะมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาแค่สั้นๆเองกระจอกเกินนะครับ พี่โตในสุดผมก็เป็นฝ่ายชนะ แต่โชคดีนะกูไม่โดนตุ๋ยจากพี่โต ถ้ากูยอมโดนให้พี่โตตุ๋ยป่านนี้กูคงโดนเย็ดตูดเพื่อห้าเงิน5,000 ล้านไปแล้ว แต่กูไม่เอาอ่ะ กูคงตายหาซะก่อนอ่ะ พี่โตเอ้ย กูไม่อยากยอมมึงโดนตุ๋ยง่ายแล้วนะเฮ้ยโอ้โหแล้วมีรถใครจอดตรงนี้ถ้านั้นกูขับไปกลับบ้านต่อแล้วกันนะ
101.1 FM, la música de varios países latinos.
กลับบ้านแล้ว รถใครจอดตรงนี้ก็ไม่รู้นะ
De la salsa al reggaetón.
กูขับกลับบ้าน ก่อนละ ก่อนจะฆ่าพี่โตได้เนี่ยแทบเหนื่อยแทบตายนะ
¿En dónde está la fiesta?
กูบอกไว้ก่อนเลย พี่โตนี่ก็อึดจริงๆนะ
Aquí está.
แต่ก็ไม่ได้เป็นอมตะที่เขาว่ากันนี่หว่า เป็นพลังอมตะเกแต่มันก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆน่ะ มันก็แค่พลังอึดเท่านั้นแหละนะ ใช่แล้ว มาเลย โอ้ก่อนจะกำจัดเกย์หื่น ได้เนี่ยแทบเหนื่อยแทบตายนะครับ บอกเลยเกมนี้อันตรายจริงๆ อย่าปล่อยให้มันอยู่โลกๆไปเลยนะ อยู่โลกๆไปมันตายหาแน่ โอเคลงเลย โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม โอ้โห ก่อนจะฆ่ามันได้นี่แทบเหนื่อยแทบตายเลย พี่โตแค่คนเดียวก็รอสักจนเช้ามืดค่ำเช้าแล้วมืดค่ำแล้วเนี่ย ไปแล้วนอนหลับละบาย